สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้ยัง เพิ่งเสร็จงานนะ ก็มีเวลามา เดี๋ยวมาดูคลิปแรนดอมกันต่อดีกว่าค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่ว่า คลื่นสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหม คลื่นสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหมแม่หมอสอนไปแล้วนะ วิธีการส่งคลื่นสัญญาณรักให้เขาเนี่ยส่งผ่านยังไงก็ไปดูในคลิปได้นะคะ คลิปเกี่ยวกับคลื่นพลังงานในตัวคุณนะคะ จะมีสอนวิธีการส่งคลื่นความรักไปหาคนที่เรารักนะคะ ก็ลองไปปฏิบัติดูค่ะ ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถ้าเราส่งผ่านไปแล้วเขาได้รับเราจะรู้ได้ไง ถ้าเขาได้รับก็จะส่งกลับมาหาเราค่ะ แล้วเราจะรู้สึกได้ นั่นแหละค่ะ ก็ต้องรอตรงนั้นนะ มาดูว่าคลื่นสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหมนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครมีประเด็นคำถามอยากจะให้ดูเป็นคลิปแบบว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะ ก็ คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ ถ้าแม่หมอเห็นว่าน่าสนใจมีประโยชน์ต่อผู้อื่นก็จะอัดคลิปให้นะ สัญญาณคลื่นสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหมเอ่ย เดี๋ยวดูเรื่องราวของคุณก่อนดีไหม ว่าเป็นอย่างไรคะ อัดคลิปดึกหน่อยวันนี้ ก็ยังไม่ดึกนะทุ่มกว่า The Strength 1ไม้เท้า โอ้ละ5ไม้ 6 8ถ้วย เดี๋ยว The Chariot นะ ในเรื่องของความรักของคุณนะดูเหมือนว่า คุณ ก่อนหน้านั้นน่ะความรักมันมีแต่ ชิงรัก หักสวาทกันหรือเปล่าคะ <laughs> นี่เราพูดถึงความรักล้วนๆนะ เฮ้ยมีแต่การแย่งชิงรักกันนะไม่ว่าจะรักใครก็แย่งชิงรักกันหรือไม่คุณก็เพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า ที่มันไม่โอเคอะ ที่มันมีแต่ปัญหาอีนุงตุงนางที่มันมีแต่คุยกันไม่รู้เรื่องบางทีอาจจะเกิดจากรักสามเศร้าก็ดีหลายคนก็ดีบางคนอาจจะเกิดจากทัศนคติที่มันไม่ตรงกันนะคุณ มีแต่การทะเลาะกันมีแต่ความไม่เข้าใจกันมีแต่ความจุกจิกใส่กันจนแบบโอ๊ยจะบ้าตายคืออยู่ใกล้ๆเราจะบ้าตายคุยกัน3คำก็ทะเลาะกันทีคุยกัน4คำก็ทะเลาะกันทีต่อยกันอยู่อย่างนั้นแหละ บางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับ กับเรื่องราวความรักที่มันเป็นแบบนี้คุณก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะไปเจอเรื่องวุ่นวาย ในเรื่องที่ทำงาน บางทีที่ทำงานในองค์กรของคุณแบบมันมีแต่เรื่องอีนุงตุงนางปะรู้สึกเบื่อก็ออกจากที่ทำงานก็มีนะในที่นี้มันพ่วงถึงที่ทำงานได้นะแบบว่า บางคนเนี่ยกำลังจะได้เริ่มถิ่นฐานเริ่มความรักครั้งใหม่เริ่มการงานครั้งใหม่ไปต่างถิ่นแดนไกลนะ คุณอาจจะ เลิกจากงานนี้วุ่นวายจากงานนี้ฉันก็เปลี่ยนงานใหม่ไปสมัครงานต่างถิ่นแดนไกลก็ได้อาจจะได้สมหวังกับงานนี้ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะไปต่างถิ่นแดนไกลเนาะ ตัวคุณเองเป็นคนแกร่งนะเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆนะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศไหนๆก็ตามโอ้ยเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนเก่งมากสวยหล่อเก่งเท่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคนที่ ไม่หวาดหวั่นในอุปสรรคใดๆนะคะ ท้าแดดท้าลมท้าฝนยิ่งกว่าสีทนได้ก็คือคุณนี่แหละค่ะ ประมาณว่างานเหนื่อยขนาดไหนไม่เป็นไรฉันทนได้ขอแค่ทำแล้วมันมีรายได้มันจุนเจือครอบครัวได้คุณทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟเดินป่าเดินเขา ไปกี่ย่านแปดทิศแปดน้ำคุณไปมาหมดไม่ว่าจะตอนต่อสู้กับอุปสรรคกับใครจะยังไงคุณก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ควบคุมสติตัวเองแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะพูดง่ายๆถ้าคุณเป็นคนที่ไม่โวยวายเป็นคนไม่โวยวายนะแล้วคุณไปทำงานที่ไหนคุณก็มักจะเจออุปสรรคคนหาเรื่องค่ะอะเยอะอะเยอะ เสียงมอเตอร์ไซค์แว้นบางทีแม่หมอได้ฟังเสียงมอเตอร์ไซค์มันแว้นมันแว้นไปเนี่ย หัวใจจะวายยังไงก็ไม่รู้ เขาไม่กลัวเหรอว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบฉับพลันน่ะคือถ้าเป็นลูกหลานเราเนี่ย ไอ้คนขี่เนี่ยมันอาจจะวัยรุ่นคึกคะนองว่ะแต่คิดถึงคนเป็นพ่อแม่ที่เขาหาเงินคลอดลูกมาแล้วเลี้ยงลูกมาหน่อยเถอะนะเขาเป็นห่วงนะคะเกิดตุ้มเดียวมันก็จบปะ เห็นบางทีเห็นเยอะไงรู้สึกบ่นให้ฟังเนี่ย สงสารคนเป็นพ่อแม่หน่อยเถอะถ้ามันจะแว้นขนาดเนี้ยนะ อุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอนะแล้วรถหวอก็ผ่านบ่อยเหลือเกิน รถพยาบาลนะคะ ต่อทีนี้ในความรักของคุณเหมือนว่าคุณกำลังจะได้เริ่มคุณกำลังได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยต่างทุกอย่างกับคุณเลย อยู่กันต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ทำงานกันคนละที่แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มคบกัน เริ่มรู้จักกันเริ่มติดต่อกันหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยเดินหันหลังให้จากกันแล้วเนี่ยแล้วยังคิดถึงกันนะคะยังย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคู่มีความต่างวัยกับคุณนะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนคู่เป็นคนที่มีการงานที่มั่นคง มีการงานที่มั่นคงนะคะ ผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็เก่งนะคะมีความห้าวหาญมีความแมนมีความแมน เนาะ มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงมากๆมีความแกร่งและเก่งในตัวเอง Page of Pentacle นะคะ อุ้ย King of Pentacle เนี่ย อุ้ย9เหรียญ อุ้ย8ไม้เท้างุยงุยThe High Priestess นะคะเหมือนว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยรวยเนาะฮารวยฮารวยค่ะ รวยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเปย์คุณด้วยนะคะและที่สำคัญคือ เขาอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายที่มีลูกติดแต่ลูกนั้นก็เป็นลูกอภิชาติบุตรเป็นลูกที่ช่วยหาเงินหาทองได้เก่งมีหัว มีเรียนดีอะเรียนดีระดับเกียรตินิยมอะพูดง่ายๆนะ ทำงานหาเงินก็เก่งนะคะเป็นเด็กอภิชาติบุตร ตัวเขาหรือตัวคุณนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่ไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะคนที่เจอเนี่ยได้เจอทางโลกโซเชียลนะได้เจอกันแบบปุบปับ เจอกันแบบไม่คาดคิดแล้วเหมือนเจอกันแล้วแบบว่าใจมันมี passion ต่อกันนะคุณมันมี passion ต่อกัน ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ฐานะร่ำรวยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนีถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นระดับ อาเซียเจ้าสัวมีกิจการมากมายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานอกจากระยะทางที่ห่างไกลแล้วยังเป็นความสัมพันธ์ที่ มันจะหลบๆซ่อนๆไหมเหมือนจะยังไม่ได้เปิดเผยสถานะที่ชัดเจนนะคะเหมือนจะ เป็นการคบกันแบบความลับเป็นความลับ แต่ในความลับนั้นก็มีความลุ่มหลงต่อกันนะเขาก็ลุ่มหลงคุณคุณก็ลุ่มหลงเขานะ ในที่นี้นะคะสามารถที่จะสื่อจิตส่งพลังถึงกันได้นะ The High Priestess มีพลังมีคลื่นพลังสามารถส่งคลื่นสัญญาณรักไปหาเขาได้แหละ ทีนี้ยังไงต่อ เวลาส่งคลื่นสัญญาณไปนี่เขาได้รับไหมได้รับแล้วเขารู้สึกยังไงหรือว่าเขาส่งมาหาคุณคุณก็น่าจะได้รับนะบางทีคุณรู้สึกคิดถึงเขาวูบวาบอยู่ดีๆเนี่ยก็นั่งคิดถึงเขาอะทำงานอยู่ดีๆก็คิดถึงเขา คุณและเขาเนี่ยต่างก็ส่งคลื่นพลังถึงกันได้นะบางทีคุณรู้สึกนั่งเฉยๆแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยอยู่ดีๆก็คิดถึงเขาหน้าตาเฉยเลยอ่ะเหมือนกับเขาส่งพลังมาหาเราอยู่เนี่ยคุณจะรับรู้สึกได้นี่แหละเขาเรียกว่าคลื่นสัญญาณรักที่ส่งมานะคะแล้วเวลาที่คุณส่งไปก็เหมือนกันเขาจะรู้สึกได้ว่า มีคุณกำลังคิดถึงเขาอยู่อ่ะ แล้วเขาจะรับพลังความรู้สึกนั้นได้ กรณีที่เป็นคู่ twin flame กันนะคะคู่รักกันมันจะส่งผ่านถึงกันได้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นๆที่ไม่ใช่คู่ของคุณเนี่ยมันส่งไปไม่ถึงอะค่ะมันเหมือนกับ สายสัญญาณอะสายสัญญาณเวลาส่งอะมันจะต้องมีเป็นเส้นๆใช่ป่ะมีเป็นเส้นๆแล้วมันจะต้องมีหมวดหมู่ของมันนะคะ เข้าใจว่าด้ายแดงใช่ไหมด้ายแดงอ่ะ มีคนเคยพูดถึงด้ายแดงในคอมเมนต์แม่หมอ ด้ายแดงที่เป็นด้ายที่ผูกกันเอาไว้ระหว่างคนสองคน คนสองคนที่เขามีเทพที่เขาผูกเอาไว้ว่าคนนี้ ด้ายแดงผูกกับคนนี้คนนี้ด้ายแดงผูกกับคนนี้ลักษณะด้ายแดงตรงนั้นก็คือคลื่นที่จะส่งผ่านถึงกันได้นะคะมันคือการผูกมัดความเป็นคู่เอาไว้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยด้ายแดงเขาเอาไว้ผูกกับพวกระดับที่เป็นเทวดาที่เป็นเทพ ที่เป็นชั้นสวรรค์อะ ลงมาเกิดกันนะคะพวกด้ายแดงนะ ไม่ใช่พวกผู้ผีวิญญาณนะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยคนตายไปแล้วก็จะผูกด้ายแดงเอาไว้อะแล้วก็จะแบบว่าเวลากลับมาเขาก็จะมาเจอคู่กันหรือมาหากันจากด้ายแดงคนละด้ายแดงนะคะด้ายแดงความหมายของแม่หมอคือด้ายแดงที่เป็นสัญญาณรักที่เป็นคู่ที่เป็นในระดับคนที่เป็นเทพเป็นเทวดาลงมาเกิดนะคะก็จะมีด้ายแดงที่สามารถที่จะสื่อถึงกันได้เขาจะมีมัดเป็นคู่คู่คู่อยู่บนชั้นสวรรค์เอาไว้ห้องเล็กๆเก็บไว้แม่หมอจะบอกความลับให้นะสวรรค์นะเขาจะมีห้องคู่ของเขาอะค่ะเป็นห้องใหญ่ๆไม่เหมือนชั้นคอนโดเป็นตู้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 อะแล้วเขาก็จะจัดเป็นคู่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 แล้วก็เอามัดด้ายแดงมัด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 ไว้ คือแม่หมอสมัยอยู่สวรรค์แม่หมอชอบไปดูเล่นไงว่าใครคู่ใคร <laughs> นิสัยไม่ดีสน ก็จะแบบนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังมันมีจริง ต่อสิเดี๋ยวเล่าไปเล่ามาจะไปเล่าสวรรค์นรกเดี๋ยวจะเล่าเพลิน <laughs> ไม่ได้ดูดวงกันพอดีดูคลิปกันพอดีไหม คือแม่หมอมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพสวรรค์เยอะแยะใครอยากฟังเรื่องอะไรบอกได้นะเล่าได้หมด เพราะรู้ทุกอย่างแหละThe Wheel of Fortune คู่ของคุณนะคู่ที่คุณคุยกันอยู่นะมันเป็นคู่รักพรหมลิขิต คู่รักในอดีตชาติถ้าจะถามว่าสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหม 1,000,000% ได้รับนะคะ เพราะว่าเป็นคู่รักพรหมลิขิตของคุณคู่ที่ผูกด้ายแดงกันเอาไว้นะคะที่อยู่ข้างบนผูกด้ายแดงกันลงมานะคะ เหล่าครุฑเหล่านาคเนี่ยเขามีด้ายผูกกันไหมมีสีแต่ว่ามันเป็นด้ายคนละสีกันนะคะ ถ้าเป็นของเหล่านาคเนี่ยเขา จะเป็นด้ายตามสีพงเผ่าของเขานะ ถ้าเป็นสีสุโธนาคราชสีฟ้าเขาก็จะเป็นด้ายสีฟ้าแต่ว่าด้ายของนาคราชมันจะพ่วงลูกแก้วมาด้วย ข้อแตกต่างมันจะพ่วงลูกแก้วมาด้วยนะคะก็จะเป็นสีอย่างถ้าเป็นของ สีปทุมพงเผ่าของสีปทุมก็จะเป็นด้ายสีเขียวแล้วก็ผูกลูกแก้วติดมาด้วยลูกแก้วประจำตัวเขาว่าลูกแก้วหัวใจของเขานะคะ ก็จะเป็นสีสีไปนะสีดำก็จะมีลูกแก้วสีดำจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าด้ายแดงของเทพข้างบนมันด้ายแดงมันจะมีรัศมีเรืองรองอยู่ รัศมีสีออกทองทองวับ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 ตลอดเวลานะตลอดเวลาเหมือนได้มันมีชีวิตอะคุณ แม่หมอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแม่หมอเห็นแต่ไม่รู้จะบอกคุณยังไงด้ายมันเป็นสีแดงแต่ด้ายมันขยับเคลื่อนที่ได้แล้วก็มีชีวิตแล้วก็มีแสงเรืองรองวับวับวับตลอดเวลานั่นคือด้ายของคู่ที่เป็นเทพบนสวรรค์ที่เขาลงมากันนะคะส่วนแล้วถ้าเป็นของครุฑล่ะ ครุฑก็เหมือนกันครุฑเขาก็เป็นสีสีเป็นด้ายเป็นสีสีเหมือนกันแต่ด้ายของเขาว่ามันจะมีปีกเล็กๆอ่ะมีขนนกอ่ะ ติดเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะว่าเป็นคู่กัน เป็นของพงเผ่าไหนนะคะเป็นสีสีคุณคงไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้ละสิแต่แม่หมอนะเห็นมาหมดซุกซนนะคะ ไปไล่ดูของทุกวังอ่ะวังบาดาลวังมังกรวังอะไรไปดูหมดเวลาเขาผูกคู่กันมันจะผูกคู่คู่คู่กันอยู่ของเขาอยู่อะค่ะเพราะว่าเวลาคุณลงมาเกิดนะเขาจะมีบอกไงว่าคนคนนี้คือคู่ของฉันไม่งั้นเขาจะหาคุณเจอได้ยังไงล่ะเขาก็มาตามสัญญาณเส้นด้ายที่ผูกกันเอาไว้นะคะนะมีคนถามเรื่องด้ายแดงแม่หมอก็ลดอธิบายในคลิปนี้แล้วเนาะ ต้องเขียนหัวข้อว่าและด้ายแดงเนาะถึงจะถูกนะ และด้ายแดง เขียนไว้เดี๋ยวลืม เขาเป็นคู่พรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติของคุณนะคะคู่ร่ำคู่รวยอ่ะคู่เศรษฐีนะคะ คู่ที่มีจิตสัมผัสสื่อถึงกันได้นะคะความรักมัน passion ต่อกันนะ Queen of Cup แต่ปัจจุบันเห็นว่ามันอยู่เงาเงาเงียบๆเนาะมันมีแต่ส่งพลังความคิดถึงกันเนื่องจากว่ามันแยกห่างกันออกกันไกลอ่ะบางทีเขาอาจจะมาหาคุณรู้จักคุณแล้วก็ กลับต่างถิ่นต่างแดนของเขาบางทีคุณอาจจะได้เจอกันมาแล้วคุยกันได้สักพักนึงแล้วมีเรื่องให้ต้องยุติความสัมพันธ์หรือว่าให้ต้องพรากจากกันด้วยเหตุอะไรก็ดีเนี่ยค่ะหรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนก่อนหน้านั้นอ่ะ แล้วมันอยู่ห่างไกลกันพวกคุณก็ ไม่ได้มีใครไงต่างคนต่างก็นั่งเหงาในความรักนั่งเหมือนรอคอยกันนะคะส่งพลังจิตไปหากันเอา ประมาณนั้นเลย พลังจิตลักษณะแบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำคุณไสยเลยนะสายดำไม่ต้องสายขาวไม่ต้องมันส่งผ่านถึงกันเองได้เพราะมันมีความเป็นคู่ของมันอยู่แล้ว ลองดูค่ะถ้าคุณส่งไปให้เขาคืนนี้แล้วเขาสะท้อนกลับมาหาคุณเนี่ยแสดงว่านั่นแหละค่ะเขาได้รับและคือคู่ของคุณจริงๆโอ้ The Hierophant น่ะคุณและเขานะคะเป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีงาม มีจิตใจที่ดีงามนะมีความเป็นพระสงฆ์พูดง่ายๆว่าพวกคุณเป็นคู่ที่มีบุญลงมาเกิดเขาเรียกว่าเป็นคู่บุญเสมอกันและคุณและเขาต่างก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงล่ะ มีคุณธรรมสูงเป็นคนที่มีองค์มีเทพประจำตัวสูงนะคะก็คือ ความสัมพันธ์ในคู่ของคุณอย่างที่แม่หมอบอกว่ามันไม่ใช่ธรรมดามันจะมีสื่อกลางด้วยองค์ประจำตัวของคุณเป็นสื่อให้นะคะเป็นสื่อให้ตามด้ายเส้นนั้นนะคะตามด้ายแต่ละเส้นของใครของมันนะคะเขาจะมีรหัสได้ด้วยนะจะบอกให้เทคโนโลยีดีกว่าข้างล่างอีกเขาจะมีรหัสให้แล้วก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะสำหรับ run รหัสแล้วก็ดูจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆในห้องทำงานนะของสวรรค์นะคะ ของสวรรค์เนี่ย องค์พระยุไลองค์กิ้วองค์กุกโจ้อะพระสวามีแม่หมอเขาเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองตรงนั้น run เทคโนโลยีบอกแล้วว่ามนุษย์อยู่เข้าคุณต้องตามเทคโนโลยีให้ทันสวรรค์เทคโนโลยีเขานำไปไกลแล้วนะนี่แหละค่ะเขาจะสามารถ run เลขแล้วก็ run รหัสดูคู่ดูเรื่องราวของพวกคุณแต่ละคู่ได้นะดังนั้นคุณคู่ใครองค์ใครนะเขาสามารถดูให้คุณได้คุณส่งผ่านพลังจิตใช่ไหมส่งผ่านสัญญาณรักไปให้เขาใช่ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ยิงจิตไปให้นะคะยิงพุ่งตรงไปตามรหัสเส้นด้ายที่คุณผูกกันเอาไว้นะ คลื่นพลังมันไปตามนั้นนะคะเสร็จแล้วมันก็จะจึ๊กตอบกลับมาหาคุณได้แหละถ้ามันเป็นคู่กันไม่ต้องห่วงได้รับนะคะเต็ม 100% 10 ถ้วย 10 ถ้วย 10 ถ้วย เขาบอกว่า บางทีคุณกับเขาเนี่ย อาจจะเคยเป็นครอบครัวมาแล้วก็ได้นะบางคู่นะเคยเป็นครอบครัวแล้วต้องแยกห่างจากกันบางคนก็ต่างคนต่างก็มีครอบครัวขนาดใหญ่มีบุตรหลานที่ต้องดูแลด้วยใช่ปะคะแต่ในท้ายที่สุดเขาบอกว่าไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคในเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของครอบครัวในเรื่องของภูตผีวิญญาณอะไรก็ดีที่มาสกัดเอาไว้เนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยความเป็นคู่ของพวกคุณมันก็ยังส่งผ่านถึงกัน และได้ครองคู่กันด้วยนะได้ครองคู่กัน เขารับได้ค่ะไม่ว่าจะอยู่นอกบ้านในบ้านที่ไหนนะคุณส่งผ่านไปเขาได้รับนะคะเขาได้รับ บางคนเขาบอกว่า อ้าวแล้วถ้าฉันไม่มีด้ายของเทพไม่มีครุฑไม่มีอะไรแต่ฉันผีเลี้ยงมาล่ะ ผีเลี้ยงมาเขาก็ผีก็ส่งคลื่นไปให้คุณอยู่แล้วล่ะค่ะไม่ต้องห่วง คุณเป็นบริวารใครเขาก็จะส่งคลื่นสัญญาณนั้นนะไปให้คุณไปยังคนคนนั้นที่คุณนะคะแต่ภายใต้ข้อแม้ว่าคู่นั้นจะต้องเป็นคู่รักพรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติของคุณและเขาจะได้รับสัญญาณนั้น 100% นะทีนี้ต่อ ได้รับแล้วยังไงความรักจะสมหวังไหมหรือว่าแค่ส่งกันไปส่งกันมาอยู่อย่างเงี้ย คุณอาจจะบอกเนี่ยแม่หมอส่งมา3 ปีแล้วค่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะส่งจบล่ะ เดี๋ยวนะนั่นน่ะสิเนาะ แล้วเมื่อไหร่มันจะส่งเสร็จล่ะ มาดูดีกว่า คลื่นสัญญาณรักที่ส่งไปเขาได้รับไหมได้รับ 100% นะคะ ไปพร้อมกับด้ายแดงด้ายสีต่างๆนะคะที่ผูกเอาไว้ไปพร้อมกับด้ายคู่เขาเรียกว่าด้ายเนื้อคู่เนาะได้ความเป็นคู่อ่ะ ได้ผูกคู่หรือว่าเรียกได้อะไรดีล่ะ มนุษย์นี่เขาเรียกได้อะไรล่ะคะแม่หมอก็เรียกไม่ถูก ได้ชะตาลิขิตอ่ะถ้าทางสวรรค์เขาเรียกว่าได้ชะตาลิขิต ได้ฟ้าลิขิตได้ฟ้าลิขิตความเป็นคู่เอาไว้อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่าเมื่อเขาได้รับแล้วเนี่ยแล้วที่สุดแล้วความรักของคุณมันจะสุกงอมป่ะหรือว่ามันจะแค่ส่งผ่านไปแล้วก็ส่งผ่านมาอยู่อย่างเงี้ย <laughs> วิบากกรรมเมื่อไหร่มันจะจบมันจะได้ครองคู่เมื่อไหร่ ในเส้นด้ายที่ส่งไปเนี่ยมันจะมีระยะเวลาและมีกรรมบอกด้วยนะคะว่า กรรมของสองคนเนี่ยต้องผ่านวิบากกรรมอะไรบ้าง ใช้ระยะเวลากี่ปีกี่เดือน จะสมหวังเมื่อไหร่ นี่ในด้ายหนึ่งเส้นที่คุณแค่เห็นว่าด้ายแดงด้ายแดงมันมีรายละเอียดของเส้นเรียบร้อยอยู่ในจอมอนิเตอร์ค่ะดูได้เดี๋ยวแม่หมอพาไปดูแต่ไม่รู้จะพาคุณไปยังไงแม่หมอเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ยังเห็นหน้าจอนั้นได้เลยค่ะ ตาทิพย์แม่หมอค่อนข้างจะวิเศษนะคะ คือไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นอย่างแม่หมอเห็นได้แล้วนะไม่เป็นไร แม่หมอก็เล่าให้ฟังไงแม่หมอเห็นแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยโลกแห่งสวรรค์โลกแห่งนรกเนี่ยเขามีอะไรเยอะแยะนอกเหนือจากที่คุณยังไม่รู้ อ่ะมาดูกันค่ะ ที่สุดแล้วคลื่นแห่งความรักจะทำให้รักคุณสมหวังไหมคะเขาได้รับหลายล้านเปอร์เซ็นต์ 8ถ้วยมาระยะทางนั้นช่างมีอุปสรรค10ดาบจึก The Hierophant <laughs> 6ถ้วยนะคะคู่รักในอดีตชาติของคุณหนึ่งดาบ เขาบอกว่าคู่บางคนสร้างความเจ็บปวดมาให้กันอยู่ แล้วก็เลิกกันไปก็ดีบางคนเพิ่งจบในความสัมพันธ์กันไป เพิ่งทะเลาะกันไปเพิ่งเสียใจเพิ่งร้องไห้กันไป แต่นั่นเขาบอกว่าที่สุดแล้วเมื่อความเป็นคู่ของคุณมันมีอยู่อะค่ะ องค์ของคุณเนี่ยเขาก็จะดึงคุณเข้ามาอยู่ดีนะคะต่อให้ด้ายมันยืดไปขนาดไหนเพื่อแยกคุณออกจากกันที่สุดได้มันก็จะหดเข้ามาหากันอยู่ดีนะคะเพราะมันมัดคุณเอาไว้อยู่นะ คู่รักในอดีตชาติคู่ที่เลิกกันไปคู่เก่าของคุณจะย้อนกลับเข้ามานะคะเขาจะทำให้ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้ามันเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะคะ อ้าวแม่หมอแล้วมันจะมีคนไปแอบขโมยตัดได้ไหมได้มันตัดไม่ขาดนะคะมันมีคาถาพิเศษของมหาเทพเขาผูกเขาไล่มนเอาไว้อยู่ไม่มีใครตัดขาดค่ะ มันไปตามบ่วงกรรมของแต่ละคู่บ่วงบุญของแต่ละคู่นะคะ เผาเอาไฟเผาโลกันยังเผาไม่ได้เลยค่ะอย่าว่าแต่เอากรรไกรไปตัดเลย เอาแล้วใครจะไปสลับคู่ได้ไหมอ่ะแม่หมอถามเผื่อให้แล้วถ้าเกิดเคยมีใครเล่นพิเรนไปสลับคู่อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละชั้นแต่ละรหัสมันมีรหัสล็อกของเขาแล้วรหัสล็อกเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแลที่เขารู้เท่านั้นนะคะซึ่งเป็นบริวารเอกของมหาเทพเขาอยู่อะค่ะไม่ใช่ว่าใครก็มีสิทธิ์เข้าไปได้นะคะยกเว้นแม่หมอองค์ชายองค์หญิงองค์พระพิฆเนศไปได้หมดเลยค่ะ ด้วยความซุกซนของแม่หมอนะคะ <laughs> ของแม่ลูก ก็ไปแต่ไม่ได้ไปสลับคู่ให้คุณนะไม่ต้องห่วง งั้นแม่หมอก็ช่วยไปรัดให้มันแน่นๆหน่อยได้ไหมจะได้แบบขยับขยับเข้ามาหากันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแน่หนึ่งเหรียญได้สิได้สิได้สิเดี๋ยวไปขยับผูกให้มันแน่นๆเนาะกรรมมันจะได้หมดเร็วๆจะได้ครองคู่กันเร็วๆในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณเห็นไหมได้มันก็จะผูกเข้ามาแน่นๆจะเดินทางมาหาคุณ อาจจะมีการส่งเครื่องประดับ แหวนเพชรเงินทองอะไรมาให้คุณนะคะการงานการมั่นหมายการมั่นหมายในชีวิตจะเกิดขึ้นได้นะคะคู่ของคุณเท่นะคะเท่หล่อ เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงมีความจริงใจมีความหนักแน่นมีความเป็นผู้นำที่สูงมากๆมีความรับผิดชอบสูงมากๆและที่สำคัญ คุณคือคู่ของเขาคือราชินีในดวงใจเขานะคุณคือพระเอกในดวงใจเขา ไม่ว่ายังไงแล้วนะคะมันก็จะได้ของคู่แล้วคุณก็จะได้อยู่อย่างสุขสบายด้วยแหละ เขารักคุณคุณเป็น หนึ่งที่สุดในดวงใจเขาอะค่ะคู่แท้มันก็ต้องอย่างนี้สิเนาะมันจะมีการเดินทางมาหากันนะคะเดินทางมาหากันไม่ต้องห่วง รอคอยค่ะรอคอยเขาเดินทางมาหานะคะ รอคอยรอคอยเธอมาแสนนานเตรียมงานแต่งงานเตรียมงานเฉลิมฉลองในความรักครั้งนี้ได้แล้วนะคะ เตรียมพร้อมหนึ่งถ้วยการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เดี๋ยวแม่หมอไปแอบไปรัด ไปแอบไปรัดเดี๋ยวพาองค์พระพิฆเนศองค์ชายองค์หญิงไปแอบรัดเชือกให้คุณดีกว่าเนาะมันจะได้สมหวังไวๆกรี๊ดเนี่ย คือแม่หมอทำผิดคนสวรรค์ใครก็ไม่กล้าว่าไง <laughs> นี่แหละพิเศษของแม่หมอก็ดีอย่างนี้แหละ แต่แม่หมอไม่ยุ่งของตัวเองนะ อะค่ะเตรียมเฉลิมฉลองดีกว่าเนาะเขาจะมาหาคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะมามอบความรักและอาจจะมาขอคุณแต่งงานด้วยนะคะคุณเตรียมมีงานเฉลิมฉลองหรือบางทีอาจจะมีบุตรด้วยกันเลยก็ได้นะคะใครปรารถนาจะได้บุตรได้บุตรแน่นอนบางคนอาจจะได้ทั้งคู่และได้ทั้งบุตรมาด้วย โอเคนะ ได้งานแต่งงานได้คู่ได้บุตรคือกลับเข้ามารอบนี้ สัญญาณที่คุณส่งไปจึกเนี่ย พลังในโคตรแรงเลยค่ะสะท้อนกลับจึกมาหาคุณทันทีได้ไม่ต้องห่วงนะใครรู้สึกคืนนี้ถ้าใครปฏิบัติแล้วรู้สึกได้นะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ อ๋อแม่หมอจะดู oracle card ที่คุณ โอเค แน่นอนที่สุดค่ะ เขาได้รับ 100% นะคะ และก็จะส่งกลับมาหาคุณและก็จะรีบเดินทางมาหาคุณด้วย ความรักครั้งใหม่ที่สดใสกำลังจะเริ่มต้นขึ้นการย้อนกลับมาของคนรักเก่าที่เพิ่งทะเลาะเลิกลาเข้าใจผิดการสร้างความเจ็บปวดให้กันก็ดีจะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะรักที่เติมเต็มหัวใจรักที่เข้าอกเข้าใจกันไม่ใช่รักแบบเด็กๆที่เรียกร้อง แต่จะเอาแต่จะเอาแต่จะได้แต่เป็นรักที่ให้รักที่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะได้บุตรด้วยนะอาจจะได้บุตรมาด้วย ดูซิยังไงต่อเอ่ย อธิบายเรื่องคลื่นก็อธิบายเรื่องได้ให้ฟังเนาะมันไปยังไงมันมายังไง Soulmate โอ้โหพอแล้วมั้งใบเดียวก็พอละ คือเขาคือคู่รักของคุณคือคู่ soulmate ของคุณเขาบอกว่ายังไงยังไงเนี่ยต่ออีกสักหน่อยนะมันใบเดียวก็กี้ดีเกินไปเนาะ soulmate อะเขาคือคู่แท้ของคุณนะคะคุณสมควรที่จะได้รับรักในครั้งนี้ กรรมเทพพร้อมที่จะยิงศรรักให้คุณแล้วนะคะกรรมเทพยิงศรรักให้คุณแล้ว ให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งในกรณีที่คนเพิ่งทะเลาะกันไปจบกันไปสร้างความเจ็บปวดกันไปก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตาม ถ้าย้อนกลับมายังไงมันก็ต้องย้อนกลับมาเพราะเขาเป็นคู่ของคุณ ให้ตายยังไงก็ต้องย้อนกลับมาค่ะแล้วให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่ได้คิดจะบวชทางธรรม ถ้าคุณยังรู้สึกปรารถนาในความรักให้โอกาสในความรักอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคู่ soulmate ของคุณและรักครั้งนี้คือ true love รักที่เป็นรักจริงรักหนึ่งถ้วยอะค่ะ เป็นรักที่จากหัวใจจริงๆอะไม่ใช่รักเพื่อการหลอกลวงไม่ใช่รักเพื่อการอะไรนะบางทีเขาอาจจะบอกว่าเขาขอเตรียมเงินเตรียมงานที่มั่นคงก่อนได้ไหมเมื่อมั่นคงแล้วเนี่ยเขาจะมาขอคุณแต่งงานคุณก็รอเขาสักหน่อยนะคะบางทีเขาอาจจะติดขัดในเรื่องฐานะ ติดขัดในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ก็รอเขาหน่อยเนาะถ้าเขาพร้อมแล้วยังไงเขาก็มานะคะ แล้วเขาจะรักคุณเพียงหนึ่งเดียวรักคุณดังราชินีดังราชาในดวงใจนะ Express your love นะคะเข้าสู่ความโรแมนติกกันเนาะโอเคนะคะ It is safe for you to love ก็ยังคงบอกว่ารักมันรักปลอดภัยมันเป็นรักที่แท้จริงมันเป็นคู่โซเมทของคุณนะให้เปิดใจรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่ยังคงย้ำว่า รักที่กลับมารอบนี้คุณไม่ต้องระแวงคุณไม่ต้องกลัวมันปลอดภัยสำหรับคุณมันเป็นรักที่แท้จริงสำหรับคุณเพราะเขาเป็นคู่ของคุณนะคะเขาบอกว่า ปลดปล่อยอิสระตัวเองอย่าฝืนความรู้สึกตัวเองนะคะ บางคนอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่เลยก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นรักเก่าที่ย้อนกลับมาแต่ไม่ว่าจะเป็นรักใหม่หรือรักเก่าที่ย้อนกลับมาคุณจะสุขสมหวังในความรักเพราะเขาคือคู่โซเมทของคุณโอเคไหมคะ ก่อนหน้านั้นมันแยกจากกันก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ very soon very soon ในแม่นี้เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดการพลัดพรากจากกันนะ separate แต่ very soon ในเร็วๆนี้การพลัดพรากจากกันเพราะวิบากกรรมของพวกคุณไงแต่ที่สุดแล้วเมื่อวิบากกรรมหมด very soon เร็วๆนี้นะคะคุณก็จะได้พบเจอความรักอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ความรักอีกครั้งหนึ่งทำตัวให้สุขสบายทำตัวให้โรแมนติกนะให้อีกหนึ่งใบ เดี๋ยวจะอ่านครบทั้งหมดทุกใบซะก่อน จริงๆแค่ soulmate ใบเดียวก็จบได้ละแต่เขาอยากจะขยายความให้คุณสักหน่อยนึงอะค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะอ่ะโอเคนะมันคุ้มค่าการรอคอยไม่ว่าคุณจะรอคอยโดยการส่งกระแสจิตไปไปไปมามากี่ปีแล้วก็ตามหรือว่าทะเลาะกันจบความสัมพันธ์เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ขนาดไหนก็ตามสุดท้ายแล้วจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เป็นรักที่ปลอดภัยนะคะรักที่มั่นคงรักที่เติมเต็มในหัวใจกันเนาะคุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับการเริ่มต้นใหม่เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้เมื่อคุณส่งคลื่นพลังไปแล้วเขาจะได้รับและเขาจะมาหาคุณนะคะมาขอคุณแต่งงานนะโอเคจ้ะ ยินดีล่วงหน้ายินดีล่วงหน้าเนาะก็ส่งคลื่นพลังงานกันไปค่ะส่งกันไปส่งกันมาเดี๋ยวก็สำเร็จสมหวังได้แต่งงานมีลูกกันด้วยกันเองนะคะ <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ